สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเจมี่เจมส์
เจมี่เจมส์
เรียกว่า PRETZELLE ก็คือ comeback ไปเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> แต่เราเพิ่งจะมา reaction เพราะว่าเราไม่มีเวลาเลย ซึ่งเราเห็นคนเต้น challenge ใน TikTok เยอะมาก แต่เราก็อยากเต้นมาก แต่ว่าเราไม่มีเวลาแกะเลย รวมถึงไม่มีเวลา reaction คือเราจะเป็นคนที่ถ้าเรายังไม่ได้ดู MV เราจะยังไม่แกะท่าเต้น หรือว่าเราถ้าเราเห็นจาก challenge TikTok อะเออเราอาจจะแบบว่าแกะบ้างแต่อาจจะแบบว่ายังไม่ได้เต้น คือครั้งนี้เราจะมา reaction เพราะที่เราอยากไปแกะท่าเต้นแล้ว แล้วเพลงมันเป็นกระแสมากแต่ฉันก็คงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับเอาความเห็นต่าง you should be mine ตึงตึงตึงจำได้แค่เนี้ยเออคือเพลงมันติดหูมากทุกคนจะบอกว่าครั้งเนี้ย PRETZELLE ก็คือทำธีมมาดีมากเราเห็นตั้งแต่ teaser นู้นตั้งแต่ก่อนแบบจะ comeback ก็คือชอบชุดมากชอบคอนเซปต์ของการทำ MV ครั้งนี้มาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับ PRETZELLE อยู่นะ ด้วยความที่เราอ่ะก็เป็นแฟนคลับ PRETZELLE มาเหมือนกันเราก็ดูมาหลายเพลงเรียกได้ว่าหลายเพลงเหมือนกันเพราะว่าแบบติดตาม PRETZELLE จริงจังมากอันนี้ก็เป็นอีกวง T-pop วงหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปติดตามน่าติดตามมากๆนะครับสมาชิกก็มีทั้งหมดสี่คนนะครับจะมีไอซ์เกรซอินแล้วก็อุมอิ่มนะครับตัวเราก็คือ main อินกับอุมอิ่มนะครับทุกคนมีใคร main อินกับอุมอิ่มเหมือนเราบ้างครับทุกคนโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไป reaction เพลงไม่รับความเห็นต่างกันเลยดีกว่าครับทุกคนวันนี้เราจะมา reaction ทั้งแบบในรูปแบบ MV เนาะแล้วก็วันนี้ PRETZELLE เพิ่งปล่อยไม่รับความเห็นต่างแบบ acoustic version นะครับทุกคนเดี๋ยวเราฟังทั้งสองเวอร์เลยดีกว่าไปกันเลย ซี อี โอ วะสะโอ้ว้าว feel สาวพนักงานออฟฟิศแต่ชุดว้ายโชกุนเอ้ยโชกุนเป็นพระเอก MV เหรอ
ก็ซ้อมพูดมันไปทุกวัน เพื่อจะได้ใช้กับใครสักวัน
หล่อมาก
และใครคนนั้นที่จะให้ฟัง ต้องเป็นเธอ
มาละ อินสวยมาก
เธอยังจะชอบไปกวนหัวใจ
มีเอ้ยเมื่อกี้มี PRETZELLE ด้วยอ่ะ
ใครโดนก็อาจจะต้องละลาย
อุมอิ่มสวยมากอุมอิ่มเป็นคนที่ตัดผมสั้นแล้วสวยมาก
Oh my god, this guy is so hot.
มาละ
ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด
เมื่อกี้เมื่อกี้เกรซเอ้ย
ความน่ารักของใคร
โอเคเกรซอันนี้ไอ
ฉันก็คงต้องไป
ต่อคิวแล้วมั้งอะ
ไม่หล่อแล้วได้ไหมเนี่ย
แต่ฉันก็คงต้องเซอ้าวเรียกเธอว่าแฟนเราไม่เป็น ไม่รับเอาความเห็นต่าง you should be mine เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังร้องได้แค่นี้ต้องไปแกะท่าละ ชอบชุดมากเอาตรงป้าชอบชุดของ PRETZELLE เพลงนี้มาก เนี่ยเดี๋ยวลงจะ reaction ไปแกะเลยอุ้ยเก๋สวยมาก โอ้และกองใหญ่อะไรขนาดนั้นอ่ะน้องไอรอดว่ะทรงผมเนี่ยน่ารักมากเลย เออ เออ แรปมาละ เออโชกุนน่ารักอ่ะ
เก็บอาการไม่อยู่บอกให้รู้ใจจะวายอย่าเพิ่งหายไปไหน
มาในธีมสีเทาแบบเลิศ ทรงผมน้องไอน่ารักมา
Why don't you try
ก
Can I call you mine Don't you mind your mind ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร
สวยมากอินสวยมากพี่อินสวยมาก
ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แต่ฉันเองคงต้องแซง
เรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่าไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine เธอเป็นแฟนฉันโอ้ย
แต่ว่าฉัน
ชอบชุดนี้
เธอได้ยัง ก็เธอเป็น
ต้องเอาชุดไปตัดทำแบบนี้แล้วปะ
ของใครหรอกมั้งหรือเธอลองมองไป
วิว โอ้มีมากลุคเพลงนี้สวยมาก
เข้ากับเธอได้เท่าฉัน ไม่เห็นมีนะ ใครจะพูดพูดอะไรพูดไป
อุ้ยสวยมากเกรซสวยมาก
ไม่ใช่ใคร ไม่อยากฟัง
แกเอ้ยเพลงโอ้โหน้องไอซ์โอ้โห
อยากขอให้
อุ๋มอิ่มคือแบบ
ฉันสักครั้ง และเธอ
สวยมาก
ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร
I love อุ๋มอิ่มอ่ะ นี่ไง PRETZELLE เห็นไหม PRETZELLE
บอกเลยว่าเธอไม่มีวันผิดหวัง
So good เออเบรกแดนเบรกใจมา
Cause you're my, you're my baby.
แกะต้องแกะเบรกแดนแล้ว
Cause you are my
สวยมาก
รู้ก็ซ้อมมันอยู่ทุกวัน ก็ใช้วันนี้ไปเลยละ
เพลงดีอ่ะ ไม่แปลกเลยที่มันทำทำไมเพลงถึงเป็นกระแสเป็นเทรนด์ฮิต
เป็นเธอ
โชกุนน่ารักโชกุนน่าเหมือนอันเนี้ย ไดโนเสาร์กองอ่ะน่ารักอ่ะ ไดโนเสาร์ที่แบบเป็นฟิลหรือไดโนเสาร์ฟิลเตอร์ใน TikTok นี่แหละน่ารักอ่ะ <laughs> ของคนถึงโชกุนก่อนในการเลือกพระเอก เอ็ม วี มาได้ดีมาก เพราะว่าโชกุนเป็นคนที่น่ารักมากแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะอย่างที่เราบอกอะหน้าโชกุนเหมือนเหมือนไดโนเสาร์หรือหรือมังกรอะไรสักอย่างเป็นกองอะที่แบบว่าน่ารักน่ารักอะ <laughs> เหมือนฟิลเตอร์ใน TikTok อะก็คือพูดถึงเพลงเลยไม่แปลกเลยที่เพลงทำไมถึงดังและเป็น challenge เพราะว่าเพลงฟังง่ายแล้วเพลงสามารถเข้าถึงทุกคนได้แล้วท่าเต้นก็คือน่ารักมาก แล้วการ comeback ในครั้งนี้บอกเลยนะ PRETZELLE พวกแกสวยมาก แกสวยทุกคนเลยโดยเฉพาะอุมอิ่ม main ฉันก็คือแบบฉันตายได้เลยนะอุมอิ่มหล่อนสวยมากพี่สาวแกสวยอะไรขนาดนั้น <laughs> คือทุกคนก็สวยสวยหมดแต่ว่าอุมอิ่มคือสะดุดตามากพี่สาวเลิศมากอืมใครที่ยังไม่เคยไปฟังเพลงนี้ของ PRETZELLE ก็อยากให้ไปฟังนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปฟังเวอร์อะคูสติกกันเลยครับทุกคนเห็นลงใน ไอ จี เนี่ยก็คือแบบผ่านๆหูเพราะมากเห็นเสียงไอเพราะมาก โอ้ยเปิดมาแบบน่ารัก
อู้
อุ้ยแต่งหน้าอย่างนี้น่ารักอ่ะอินแต่งหน้าอย่างนี้น่ารักอุ้มอิ่มใส่ใส่ใส่แบบแต่งใสๆเลย everyday look สุด
ก็ซ้อมพูดมันไปทุกวัน เพื่อจะได้ใช้กับใครสักวัน และใครคนนั้นที่จะให้ฟัง
ๆสวยมาก ทุกคนแต่ง feel everyday look แล้วสวยมาก
เธอยังจะชอบ
อุ้มอิ่มสวยมาก
ใครโดนก็อาจจะต้องละลาย ตกหลุมรักจนแทบบ้าตาย
Oh my god, this guy is so hot.
ถ้าเธอยังไม่หยุด
เนี่ยน้องไออ่ะ
น่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
โอ้ยไม่รอแล้วได้ไหมเนี่ย
แต่ฉันเองคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า
ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine เธอเป็นแฟนฉัน แต่
สวย
ว่าฉัน
มาก
เป็นแฟนเธอได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้อง
เป็นของใคร
หรอกมั้ง
หรือเธอลองมอง
โอ้สวยเป็นจกิติเหรอ
กัน
ว่าทำไมคุ้น
ที่เข้ากับเธอได้เท่าฉัน ไม่เห็นมีนา
ใครจะพูดพูดอะไรพูดไป
สวยอ่ะ แกสรุปยังไม่ได้
ฟังความเห็นเท่าไร
โอ้ยน่ารักมาก
are mine.
What should I do เธอน่ารักกันกว่าใครก็เธอนะแค่มองเข้ามาก็ทำฉันคงจะตาย ฉันคงไม่ปล่อยเธอไปรักใคร กดเรือทำไมตายเกมนี้ฉันจะ win
If you let me go maybe I cry เก็บอาการไม่อยู่บอกให้รู้ใจจะไหวอย่าเพิ่งหายไปไหน Why don't you try Can I call you mine Don't you mind you are mine
ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด
เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
โอ้ยเมื่อไหรจะถึงวะเนี่ย
แต่ฉันเรียกคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine
เธอเป็นแฟน
เราก็ร้องได้แค่ท่อนเนี้ยแต่หลังจากนี้จะร้องได้หมดแล้วนะ
เธอได้ยัง
อู้ไปหลายโลอยู่เหมือนกันนะ
เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
หรือเธอลองมองไป
น่ารักสวยมาก
คนนั้นที่เข้ากับเธอได้เท่าฉัน ไม่เห็นมีนา
ใครจะพูดพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันแล้วจะไปใช่ใคร
ไม่อยากฟังความเห็นเท่าไร Cause you are mine
อยากขอให้เธอลองมองฉันสักครั้ง และเธอจะ
สวยมาก
รู้ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร
สวยมากพี่สาว
ไม่ hard sell เท่าไรแต่ถ้าให้หัวใจฉัน บอกเลยว่าเธอไม่มี
โคตรสวย
Oh Come on, come on, come on, baby.
เราอยากไปอยู่นะ เราไม่เคยไปสถานที่พวกนี้เลยแต่เรารู้ว่าอยู่อยู่แบบว่าเขาคือสถานที่อะไรแต่เราไม่เคยไป อยากไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปวิดีโอแบบเนี้ยบ้าง น่าจะสวยสวยแบบสวยมาก
Baby
ๆ feel ญี่ปุ่นเนาะ ที่หนึ่งก็ feel เกาหลีที่หนึ่งก็ feel ญี่ปุ่น
ก็ใช้วันนี้ไปเลยละกัน และใครคนนั้นที่เธอให้
สวยมาก
ต้องเป็นเธอ
จบแล้ว ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ พี่ซทำออกมาดีมากยิ่งเวอร์อะคูสติกใช่ป่ะ เราจะได้ยินเสียงร้องมากกว่าแบบเวอร์ปกติอะแล้วแบบเราได้ยินเสียงทุกคนร้องแบบชัดเจนแล้ว ด้วยความที่เขาทำแบบคลิปวิดีโอของ acoustic version ออกมาได้แบบน่ารักมาก feel แบบว่าชิลๆประจำวัน everyday look แต่ว่าก็ยังมีความแบบ แซ่บปนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยฉันชอบฉัน love ก็คือใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงอ๋อเขาน่าจะฟังกันหมดแล้วเลยเลยฉันเนี่ยที่ไม่ได้ฟังคนเดียว โอเค ใครฟังหรือไม่เคยฟังก็ฝากไปปั่นวิวอ่า ไม่รับความเห็นต่าง You Are Mine ของ PRETZELLE ด้วยนะคะ ทุกคนฝากทุกคนติดตามสี่สาว PRETZELLE ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกวงหนึ่ง T-pop เลยที่น่าติดตาม เราต้อง support T-pop ไปด้วยกันนะคะทุกคน ใครที่เป็นเมนใครใน PRETZELLE หรือว่าใครที่ชอบอุมอิมหรือว่าคุณอินเหมือนกับเราก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปกันได้เลยนะคะ มาพูดคุยกันนะคะเป็นแฟนคลับ PRETZELLE นะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะบ๊ายบาย
เป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
หรือเธอลองมองไป มีที่ไหนกัน คนนั้นที่เข้ากับเธอได้เท่าฉัน